ยินดีต้อนรับสู่มุมความรู้จาก DW Hero ในซีรีส์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์การลงทุนที่ได้รับความนิยมในหมู่นักลงทุนไทย ซึ่งก็คือใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ ใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Derivative Warrant หรือ DW ช่วยให้คุณสามารถซื้อหรือขายหลักทรัพย์อ้างอิงณราคาที่กำหนดภายในระยะเวลาหนึ่งๆ นอกจากนี้ DW ยังเปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถลงทุนในหุ้น ด้วยเงินลงทุนเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับราคาของหุ้นตัวนั้น สมมุติว่าหุ้น A ซื้อขายอยู่ที่ สิบ บาท แต่ Call DW ที่อ้างอิงหุ้น A มีราคาเพียง สิบ สตางค์ ซึ่งคิดเป็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้น A ดังนั้นคุณสามารถซื้อ Call DW บนหุ้น A ได้ แทนการซื้อหุ้น A โดยตรง และสามารถทำกำไรได้หากราคาหุ้นเพิ่มสูงขึ้น ในปัจจุบัน ราคา DW เคลื่อนไหวผันผวนในอัตราสูงกว่าหลักทรัพย์อ้างอิง หรือที่เรียกว่ามีอัตราทด ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ DW ได้รับความนิยมในกลุ่มนักลงทุนทั่วไป ทั้งนี้ DW จะให้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในหลักทรัพย์อ้างอิง หากหลักทรัพย์อ้างอิงเคลื่อนไหวในทิศทางที่คาดไว้ ในทางกลับกัน DW ก็สามารถปรับตัวลดลงในอัตราสูงกว่าหลักทรัพย์อ้างอิงได้ หากราคาหลักทรัพย์อ้างอิงเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกัน ข้อดีของการลงทุนใน DW คือใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อยมาก ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเพิ่มโอกาสในการรับผลตอบแทนเสมือนการลงทุนในหลักทรัพย์อ้างอิงที่สูงขึ้นได้ แต่จำกัดความเสี่ยงจากการใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างต่ำ DW แบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือ Call DW หรือสิทธิ์ในการซื้อ และ Put DW หรือสิทธิ์ในการขาย โดยจุดเด่นของ Call DW คือมูลค่า DW จะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาหลักทรัพย์อ้างอิงปรับตัวขึ้น ในทางกลับกัน มูลค่าของ Put DW จะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาหลักทรัพย์อ้างอิงลดลง Put DW เป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนที่มีประโยชน์ เมื่อคุณคาดว่าหลักทรัพย์อ้างอิงจะปรับตัวลงและต้องการทำกำไรจากการปรับตัวลงดังกล่าว ทั้งนี้คุณยังสามารถใช้ Put DW เพื่อบริหารความเสี่ยงในพอร์ตลงทุน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ DW เท่านั้น โดยในลำดับต่อไปเราจะมาดูกันว่าเหตุใดคุณจึงควรเทรด DW ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความรู้จาก DW Hero ในซีรีส์นี้เราจะมาดูข้อดีของการเทรด DW และเหตุผลที่ทำให้ DW ได้รับความนิยมอย่างสูงจากนักลงทุนในประเทศไทย ข้อดีประการแรกของ DW คือ อัตราทด มูลค่า DW จะเปลี่ยนแปลงในอัตราที่สูงกว่าหลักทรัพย์อ้างอิง ตัวอย่างเช่น หากราคาหลักทรัพย์อ้างอิงเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา DW อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ด้วยเหตุนี้ DW จึงเพิ่มโอกาสให้นักลงทุนสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนได้มากขึ้น ในปัจจุบันมีทั้ง DW ที่อ้างอิงหุ้นรายตัว และ DW ที่อ้างอิงดัชนีหลักทรัพย์ DW บนหุ้นเปิดโอกาสให้คุณได้รับผลตอบแทนเสมือนการลงทุนในหุ้นอ้างอิงนั้น ขณะที่ Index DW ช่วยให้คุณใช้มุมมองตลาดโดยรวม ซึ่ง Index DW จะช่วยให้คุณไม่ต้องเลือกหุ้นรายตัว และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์และผลกำไรของหุ้นอ้างอิง เพียงแค่เลือกว่าดัชนีหลักทรัพย์จะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใด และซื้อ DW เพื่อทำกำไรจากมุมมองนั้น และด้วยเหตุนี้ Index DW จึงเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับนักลงทุน คุณสามารถลงทุนใน Call และ Put ได้ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง เนื่องจาก DW มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกับหุ้นทั่วไป คุณจึงสามารถซื้อขาย DW ผ่านทางบริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ได้ตามปกติ เป็นที่ทราบกันดีว่า DW มีราคาค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับราคาหุ้นอ้างอิง ด้วยเหตุนี้ต้นทุนในการซื้อขาย DW จึงต่ำกว่าการลงทุนหลักทรัพย์อ้างอิงโดยตรง ซึ่งหมายถึงอัตราผลตอบแทนที่มากขึ้นสำหรับนักลงทุนนั่นเอง อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ให้อัตราทดไม่ได้มีเพียง DW เท่านั้น แต่ยังมีการลงทุนโดยใช้บัญชีมาร์จิ้น และการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ให้อัตราทดเช่นกัน แต่ DW มีคุณสมบัติเฉพาะที่ต่างออกไป นั่นคือแม้ความเสี่ยงจะเพิ่มสูงขึ้น แต่ความเสี่ยงของเงินลงทุนโดยรวมจะถูกจำกัดไว้เพียงจำนวนเงินที่คุณจ่ายไปขณะที่ซื้อ DW เท่านั้น นั่นหมายความว่า DW ไม่มีการเรียกหลักประกันเพิ่ม และด้วยคุณสมบัติในการเพิ่มโอกาสในการรับผลตอบแทนจากการลงทุน แต่สามารถจำกัดความเสี่ยงของเงินลงทุนเอาไว้ได้ ทำให้ DW ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มนักลงทุนไทย ในวิดีโอถัดไปเราจะอธิบายวิธีซื้อขาย DW ด้วย สี่ ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อเลือก DW ที่เหมาะกับตัวคุณ ยินดีต้อนรับกลับสู่ DW Hero Investor Academy ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการที่ง่ายที่สุดในการเลือก DW โดยการเลือก DW มีปัจจัยทั้งหมดที่ต้องพิจารณา สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ประกอบด้วย มุมมองแนวโน้มหุ้น หรือดัชนีหลักทรัพย์อ้างอิงของคุณ ระยะเวลาลงทุนของคุณ Gearing Effect ที่คุณต้องการ และ Implied Volatility อันดับแรกคือมุมมองแนวโน้มหุ้น หรือดัชนีหลักทรัพย์อ้างอิง ก่อนที่คุณจะซื้อ DW คุณต้องตัดสินใจว่าหุ้น หรือดัชนีดังกล่าวจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นหรือลง หากคุณคิดว่าหุ้นจะขึ้น ให้คุณซื้อ Call DW แต่ถ้าคิดว่าหุ้นจะลง ก็ให้ซื้อ Put DW ซึ่งเหมือนกับการลงทุนในหุ้น คุณควรตั้งราคาเป้าหมายสำหรับหุ้นอ้างอิง เพื่อกำหนดระดับราคาที่คุณต้องการขาย ขั้นตอนถัดมาคือระยะเวลาการลงทุนของคุณ หากคุณคิดว่าหุ้นอ้างอิงที่คุณเลือก จะทะยานถึงเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ เช่นภายใน สาม เดือน คุณควรเลือก DW ที่มีอายุคงเหลือ สี่ เดือนหรือมากกว่านั้น เพื่อให้คุณมีเวลามากพอ และหากคุณสามารถรับความเสี่ยงได้สูงขึ้น คุณอาจจะเลือก DW ที่มีอายุคงเหลือสั้นกว่า เนื่องจากมี Gearing Effect ที่สูง ทำให้คุณมีโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงกว่า ขั้นตอนที่ สาม คือ Gearing ที่คุณต้องการ หาก DW มี Effective Gearing ห้า เท่า หมายความว่าถ้าหุ้นอ้างอิงเปลี่ยนไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคา DW จะเปลี่ยนแปลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสรุปได้ว่าคุณจะสามารถทำกำไรมากขึ้น หากมุมมองบนหุ้นของคุณถูกต้อง แต่มีโอกาสขาดทุนมากขึ้นด้วยเช่นกัน หากมุมมองของคุณผิดไป ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงต้องเลือกระดับ Gearing ที่เหมาะกับตัวคุณ
ขั้นตอนสุดท้ายที่คุณต้องพิจารณา คือความผันผวนแฝง หรือ Implied Volatility ซึ่งเป็นค่าวัดความผันผวนของราคาหุ้นอ้างอิง ซึ่งทั่วไปแล้ว Implied Volatility ที่ระดับต่ำจะดีกว่า ดังนั้นหากคุณกำลังเลือกระหว่าง DW สอง รุ่น ที่มีคุณสมบัติต่างๆ เหมือนกัน คุณควรเลือก DW ที่มี Implied Volatility น้อยกว่า ทั้งหมดที่กล่าวข้างต้น คือขั้นตอนทั้ง สี่ ที่คุณควรพิจารณาเมื่อซื้อ DW อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องพิจารณาเมื่อเลือก DW คุณควรซื้อจากผู้ออกที่ดูแลสภาพคล่องในตลาดได้ดีและสม่ำเสมอ โดยผู้ออก DW ชั้นนำจะมีระบบดูแลสภาพคล่องที่ดีกว่า ทำให้การซื้อขาย DW ของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อไปเราจะไปดูว่าการซื้อขาย DW ในตลาดทำอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ DW Hero Investor Academy มาถึงตรงนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ DW และเหตุผลที่เราควรลงทุนใน DW รวมถึงการเลือก DW ที่เหมาะกับตัวคุณแล้ว ในตอนนี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการซื้อขาย DW การซื้อขาย DW นั้นง่ายมาก เหมือนการซื้อขายหุ้นทั่วไป สิ่งที่คุณต้องทำก็เพียงแค่เลือก DW และติดต่อโบรกเกอร์ของคุณ หรือซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ด้วยตัวคุณเอง ปัจจุบันมีเครื่องมือที่เป็นประโยชน์มากมายสำหรับนักลงทุน DW อาทิ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม คิว วอร์แรนต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ซึ่งใช้เป็นแหล่งข้อมูลหลักสำหรับการซื้อขาย DW โดยคุณสามารถค้นหาข้อมูล DW ทั้งหมดที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย และยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของตลาด รับข้อมูลเชิงลึกเพื่อเลือก DW ที่เหมาะกับตัวคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการซื้อ DW สักรุ่น คุณสามารถเลือกเมนู เครื่องมือวิเคราะห์ DW และเลือกค้นหา DW จากนั้นทำขั้นตอนที่เราได้คุยกันไว้ในวิดีโอที่แล้ว นั่นก็คือเลือก
ว่าจะลงทุนใน Call หรือ Put DW ต้องการลงทุนนานเท่าไหร่ และเลือก Effective Gearing ที่คุณต้องการ นอกจากนี้คุณจะเห็นคอลัมน์ Indicators ซึ่งจะเป็นตัวกรองข้อมูลของ DW ต่างๆ เช่น สัญลักษณ์ดวงดาว หมายถึง DW ที่มีปริมาณ Bid Offer สูงสุด เมื่อเทียบกับ DW อื่นๆ บนหุ้นอ้างอิงเดียวกัน และเมื่อคุณเลือก DW ได้แล้ว คลิกลงบนชื่อย่อของ DW นั้น คุณจะได้พบกับข้อมูล DW ที่คุณต้องการโดยละเอียด
เครื่องมือที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ตารางราคา DW ซึ่งจะช่วยให้การลงทุน DW ง่ายขึ้นมาก เพราะตารางราคาจะแสดงราคา Bid Offer ของ DW เทียบกับราคาหุ้นอ้างอิงในแต่ละช่วงราคา นอกจากนี้ คุณยังสามารถเลือกดูตารางราคาล่วงหน้า ห้า วันทำการ ที่ทำให้คุณประมาณมูลค่าเวลาจะลดลงเมื่อไหร่
ซึ่งช่วยให้คุณวางแผนการลงทุนได้ง่ายขึ้นในแต่ละช่วงเวลา
นอกจากนี้นักลงทุนที่ต้องการศึกษาการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับ DW หรือการใช้เว็บไซต์ สามารถเข้าไปดูได้ที่เมนู รอบรู้เรื่อง DW
เพียงเท่านี้ DW ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือการลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่อนักลงทุน หลังจากคุณได้ทำความเข้าใจแล้วว่า DW ทำงานอย่างไร คุณก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ อย่าลืมว่าควรศึกษาข้อมูลและเลือก DW ที่เหมาะสมกับตัวคุณเท่านั้น ขอให้โชคดี
สภาพคล่องของ DW ยินดีต้อนรับกลับสู่มุมความรู้จาก DW Hero ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่มักเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือสภาพคล่องของ DW สภาพคล่องหมายถึงความสามารถในการที่คุณจะซื้อหรือขายหลักทรัพย์โดยไม่มีผลกระทบต่อราคา หุ้นที่มีสภาพคล่องสูงจะมีวอลลุ่มซื้อขายสูงในแต่ละวัน ดังนั้นนักลงทุนจะสามารถซื้อหรือขายได้รวดเร็วโดยไม่มีผลกระทบต่อความผันผวนของราคาหุ้น อย่างไรก็ตาม การพิจารณาสภาพคล่องของ DW นั้นต่างออกไป ไม่ใช่เพียงการพิจารณาวอลลุ่มซื้อขายเท่านั้น ในความเป็นจริง DW บางรุ่นอาจจะไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ แต่ก็ยังเป็นรุ่นที่มีสภาพคล่องสูง อยากรู้ไหมว่าเป็นไปได้อย่างไร DW แต่ละรุ่นจะมีผู้ดูแลสภาพคล่อง ซึ่งทำหน้าที่ในการวาง bid และ offer ของ DW ในแต่ละช่วงราคา ซึ่ง bid และ offer เหล่านี้หมายถึง DW รุ่นนั้นจะมีสภาพคล่องเสมอสำหรับนักลงทุนที่ต้องการซื้อหรือขาย สภาพคล่องของ DW พิจารณาจากปัจจัย สอง ประการ คือ สภาพคล่องของหุ้นอ้างอิง และคุณภาพของผู้ดูแลสภาพคล่อง หากหุ้นอ้างอิงมีสภาพคล่องสูง ผู้ดูแลสภาพคล่องจะสามารถวาง bid และ offer ของ DW ในปริมาณสูงได้เช่นกัน ซึ่งช่วยให้ DW มีสภาพคล่องสูงตามไปด้วย แต่ก็ขึ้นกับคุณภาพของผู้ดูแลสภาพคล่องด้วย ผู้ดูแลสภาพคล่องส่วนใหญ่จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการวาง bid และ offer ซึ่งระบบดูแลสภาพคล่องที่ดีจะสามารถสร้างสภาพคล่องได้ใน DW ได้ดีกว่า วิธีง่ายๆที่จะพิจารณาว่าผู้ดูแลสภาพคล่องสร้างสภาพคล่องได้ดีกว่า คือการเปรียบเทียบปริมาณ bid และ offer ของ DW บนหลักทรัพย์อ้างอิงเดียวกัน ทั้งนี้ DW ที่มีปริมาณ bid offer หนาแน่น ส่วนใหญ่จะเป็น DW ที่มีสภาพคล่องสูง ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการพิจารณาสภาพคล่อง ได้แก่ ความเร็วของระบบดูแลสภาพคล่องในการเปลี่ยนแปลงราคา DW เมื่อราคาหุ้นอ้างอิงเปลี่ยนแปลงไป ระบบที่มีประสิทธิภาพจะเปลี่ยนแปลงราคาอย่างรวดเร็ว ช่วยให้นักลงทุนได้ประโยชน์จากโอกาสในการเข้าซื้อขาย หากระบบมีความล่าช้า คุณอาจจะพลาดโอกาสได้ราคาที่ดีที่สุดไป นักลงทุนสามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวของราคา DW ได้จากตารางราคา โดยตารางราคาจะแสดงให้เห็นถึง bid และ offer ของ DW ในแต่ละช่วงราคาของหุ้นอ้างอิง นักลงทุนสามารถเปิดดูตารางราคาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม คิว วอร์เรนต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดังนั้นในการเลือก DW ที่เหมาะสมกับการลงทุนของคุณ อย่าเลือก DW เพียงดูจาก volume ซื้อขายในตลาด พิจารณาขั้นตอนการเลือก DW ได้จากวิดีโอ สาม และอย่าลืมว่าจะต้องพิจารณาคุณภาพของผู้ดูแลสภาพคล่องด้วย ปริมาณ bid และ offer จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า DW รุ่นไหนที่มีสภาพคล่องสูง